สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง YouTube รถขุดน้ำเข้าบางนาแทรคเตอร์ค่ะ
ครับผม
วันนี้ก็พบกับน้องเอิร์ธแล้วก็พี่โจเหมือนเดิมนะคะ
ครับผม
วันนี้เราสองคนจะมาทำการรีวิวสินค้านะคะ
ครับผม
ซึ่งคันนี้เป็น SK70SR-2 นะคะ
ใช่ครับ
คันนี้มีเจ้าของหรือยังคะ
ตอนนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ตอนนี้ถือได้ว่าสวยสดงดงามครับ ตอนนี้ไม่ใช่รุ่นเก่านะครับ ตอนนี้เป็น YT06 นะครับผม
นี่นะคะ
นะครับก่อนที่จะขึ้นเป็น Mark 10 น้อยนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวล่าสุดนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ชั่วโมงน้อยนะครับ ปีใหม่ๆนะครับ สีสันสวยงามครับสำหรับท่านใดครับที่กำลังมองหานะครับ
SK70 เนาะ
AK70 นะครับคันนี้ไม่ผิดหวังนะครับ
ค่ะ ก็คือง่ายๆนะคะ วันนี้เรามาประกาศตามหาตัวเจ้าของรถนะคะ
ใช่ครับ
ใครที่จะสนใจมาเป็นเจ้าของมามั่นหมายนะคะลองเข้ามาดู
ครับผม ครับผม
สินค้าของเราได้ที่บริษัทนะคะเดี๋ยวบอกสเปคเครื่องนิดนึงก่อนจะทำการรีวิว
ครับ เอาสเปคเครื่องทั้งหมดเลย
ใช่เอาอะไร เอาอะไร <laughs> กี่แรงม้าเครื่องนี้กี่แรงม้า
เอาแล้วหมดเลย
เอาต้องบอก <laughs> ยืมนิ้วคอยไปนับนะหมอ
นะครับคันนี้เป็นเครื่อง4สูบนะครับ4สูบ Isuzu นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 4 LE -2 นะครับ
ค่ะ
LE หรือว่า EL เนี่ยนะครับ-2 นะครับตัวนี้มาน่าจะประมาณ56
<laughs>
แรงม้านะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ 56 แรงม้าแล้วก็รอบเครื่องอยู่ที่
ค่ะ
2,200 นะครับ 2,200 นี้จะได้ม้านี้56 ตัวนะครับก็จะค้างไม่ใส่
โอ้ ฮี่กับ
อันนั้นมันคนละมา
<laughs> คนละม้าเหรอ โอเค เดี๋ยวให้พี่โจ้นะคะ พาไปดูสินค้าของเรากันดีกว่านะคะ
ครับผมโอ้ปิดเสียงไปแล้ว
โอเค พร้อม
พร้อมอย่างครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะฮะทางช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับโจ้แล้วก็พร้อมกับตากล้องนะครับน้องเอิร์ธนะครับวันนี้
ค่ะ
จะพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาดูสินค้าเข้ามาใหม่ของเรานะครับตัวนี้เป็น SK70SR-2 นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง Isuzu CLE -2 นะครับแรงม้าอยู่ที่56นะครับบวกลบนิดหน่อยนะครับอยู่ที่
ครับผม
2,200 รอบนะครับต่อนาที
ครับผม
นะครับตัวนี้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูระบบภายในก่อนนะฮะหลังจากเมื่อกี้ที่ฝนตกแบบแฮนะครับคันนี้อยู่ที่ 2,966 ชั่วโมงนะฮะ
นี่นะคะ เห็นอยู่ โอเคจ้ะ
นี่นะฮะ นะครับแล้วก็ระบบภายในนี้สวยสดงดงามนะครับเดี๋ยวพามาดูเครื่องนะครับ นี่นะครับเครื่องยนต์นี่ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับผม อึ๊บ นะครับนี่นะครับโอ้ตัวนี้อ๋อเป็นเครื่อง 4LE 2นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง Isuzu นะครับผมก็ ตัวนี้ก็
นี่นะคะเป็นเครื่อง
มีเครื่องเทอร์โบนะครับมีเทอร์โบ
Isuzu
นะครับมีเทอร์โบตัวนี้มีอินเตอร์คูลเลอร์ด้วยโอ้มีอินเตอร์นะครับ
นะคะ
ตัวนี้เป็นเครื่อง Isuzu นะครับมีอินเตอร์คูลเลอร์นะฮะผมตัวนี้อยู่แรงม้าอยู่ที่ 50ผมว่าน่าจะ56นะครับเพราะว่ามัน43 จุด kW นะครับจุด0 kW นะครับตัวนี้ ดูนะครับอุปกรณ์นี่ยังมีใหม่อยู่เลยนะครับนี่ เห็นไหมครับสายเสยอันนี้เรายังไม่ได้ล้างเด้อนะครับนี่นะครับอันนี้จะให้ดูนะครับเรายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ขัด ครับแต่ดูอุปกรณ์ภายในยังใหม่อยู่เลยนะครับนี่
ครับผม
ดูสายไฟนะครับระบบไส้กรองต่างๆ นะครับตัวนี้ สวยสดงดงามนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหา นะครับรถ
SK70
SK70 หรือว่ารถขนาด6 ตัน 7 ตันนะครับคันนี้ ไม่ผิดหวังนะครับ
ครับผม
เรามาดูฝั่งทางด้านปั๊มโอ้แผงตัวนี้ไม่เหมือนเพื่อนนะฮะ
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำการ
โอ้แผงก็เปลี่ยนมาใหม่ ถ้าทำสีใหม่เราก็ต้องเก็บให้ดูครับนี่
ค่ะ
ดูปั๊มนะครับนี่เห็นไหมครับมี ต
ยังัมี mark อยู่นะคะ
ว mark หมดนะครับนี่ ครับนี่ยังมีใหม่เลยนะครับผมอันนี้เรายังไม่ล้างนะพี่น้องนี่ ครับยังไม่ได้ล้างกันนะครับ นี่นะครับนี่ยังใหม่ขนาดนี้นะครับถ้าล้างออกมานี่ก็จะงาม นะครับนี่ นะครับอันนี้คือปั๊มไฮดรอลิกนะครับผมไม่มีรั่วซึมนะครับไม่มีรอยถอดครับทุกอย่างอันนี้มีปั๊มติ๊กนะครับอันนี้ปั๊มโซล่าไอ้กองโซล่าอันนี้กองดักน้ำอันนี้ปั๊มติ๊กกองโซล่าครับกองเครื่องอยู่ข้างหน้านะครับกองเครื่องอยู่ที่ ติดเครื่องเลยนะครับเรามาดูแผงข้างอันนี้รุ่นใหม่นะครับตัวนี้จะแตกต่างจาก YV04 นะครับ YV04 นี้จะต้องเปิดแบบด้ำหน้าขึ้นนะครับ
นี่นะคะ
แต่ 05 06 07 นี้จะเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ07 ก็เป็นเครื่องตัวเดียวกันนะครับผมเป็นเครื่องตัวเดียวกันนะฮะ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องดูอันนี้มีกระปุกปรับ control นะครับนี่ ใหม่ครับนี่ อันนี้รถ
900
2,900 ชั่วโมงนะฮะนะครับนี่รถ 2,900 ชั่วโมงนะฮะสวยๆแบบนี้นะฮะในราคา 1,300,000 นิดๆนะฮะ
นะคะ
1,300,000 นิดๆครับ
ที่ต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าก็อยู่ที่คุณลูกค้านะคะ
บางท่านก็ไม่ทำสีนะฮะบางท่านก็ทำสีนะฮะบางท่านก็เปลี่ยนแท็กใหญ่นะฮะบางท่านก็ใส่ลายหัวเจาะนะฮะบางท่านก็ไม่ทำอะไรเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ต้องบอกราคาคร่าวๆไว้ก่อนนะคะ
ราคาก็ต้องอยู่คร่าวๆแบบนี้ ครับตัวนี้มาพร้อมกับก้อนยางนะครับหรือว่าบางท่านก็เรียกเกียร์ยางนะครับ
นี่
แต่ผมจะเอื้อนก้อนยางหุ้มแท็กนะครับตัวนี้
ค่ะ
ดูนะครับยังไม่สึกเลยนะครับดูใบมีด ครับร่องรอยใบมีดนะครับนี่ครับแรงปะทะน้อยนะครับดูบุ้งกีนะฮะตัวนี้บุ้งกี 0.4 นะครับก็ไม่ถึง ครึ่งคิวนะครับอันนี้ 0.4 ครับบุ้งกีนี่ 0.4 0.35 นะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับสวยๆนะครับนี่อันนี้เป็นบุ้งกีเรียวใหม่นะครับมีเสริมหลังมานะครับบุ้งกีก็สวยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ ซิงกระบอกนะครับซิงกระบอกนี้ก็ ไม่รั่วสักกระบอกนะครับแต่มีกระบอกแต่มีไฟตาแตกนะฮะ ตาแตกบอดิ
นี่นะคะ แตกเลย
ตาแตกนะฮะมีไฟตาแตกนะฮะเดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยนให้ท่านเสร็จสับละร้อยก็ถือว่านะครับ
ผ่าแตก
ทำมาได้ดีนะครับสำหรับ YT06 นะครับเนื่องจากว่า ดูลักษณะนะครับจะซ่อมบำรุงง่าย นะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นทางด้านหน้าหม้อน้ำ นะครับนี่หน้าหม้อน้ำก็มีใหม่เลยนะครับนี่ ตรงนี้ก็มีที่ ไว้ ใส่กระบอกอัจฉริยนะฮะอันนี้ก็เป็นตะแกรงกัน ครับเศษ ยงเศษหญ้าครับไม่ให้เข้าหม้อน้ำนะครับนี่
ค่ะ
แล้วก็ดูโล่งนะครับดูโล่งนะครับดูโล่งมากนะฮะสำหรับ06นะครับ สวยสวยครับสวยครับดูสีเฟรมนะครับนี่สีเฟรมเดิมๆนะครับผม นี่นะครับดูสีเฟรมนะครับนี่ นะครับสีเฟรมยังเดิมๆนะครับตัวนี้เป็นตัวเดินนี้เป็นเฟืองแล้วนะครับผมไม่ใช่เป็นระบบลูกปืน ไม่ใช่ว่าเป็นระบบลูกปืนกรงนกนะครับไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นระบบเฟืองแล้วนะครับผมเป็นเฟืองทดขึ้นมานะครับก็ ถือว่าออกแบบมาให้คงทนมากขึ้นนะครับ
ครับผม
แตกต่างจากตัว04ครับตัว04นี่ก็ยังเป็น04นี่ยังเป็นเฟืองผสมกับลูกปืนอยู่นะครับแต่ตัวนี้เป็นเฟืองนะครับส่วนมากเลยนะครับตัวนี้ ครับเดี๋ยวเรามาดูระบบภายในนะครับมาดูระบบภายในกัน นะครับผม ระบบภายในนะครับแล้วก็อุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับ สตาร์ทเครื่องครับ นี่นะฮะฟังเสียงเครื่องนะฮะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาดู ระบบต่างๆนะครับว่าสมบูรณ์ไหมนะครับ โอ้ครับไม่ ยังเหลือเยอะอยู่นะครับผม นี่ ไม่นะครับไม่เพี้ยนนะครับ ไม่เพี้ยนครับ นะครับ ไม่เพี้ยนครับ แล้วก็ระบบแอร์นะครับ อ๋อ ครับระบบแอร์นะครับ ใช้ได้นะครับผม อันนี้เรายังไม่ได้ล้างนะครับยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับ นะครับ นี่ก็โหมดเคน อ้าวโหมดเคนยังไม่เข้านะครับเดี๋ยวผมออกจากโหมดนี้ก่อน สตาร์ทอีกทีนะครับการ reset นะครับการเราปิดสวิตช์มันก็จะหายไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น โหมดนะครับเคนนะครับ คือตัวนี้นะครับเป็นโหมดเคนนะครับยังใช้ได้นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับใช้ได้ครับ มี2ระบบนะครับผม ครับถ้าเราใช้ก็ปิดมานะครับโหมดนะครับ อันนี้เราสามารถทำเป็นเมนูภาษาไทยได้นะครับผม ไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้ก็เต่ากระต่ายครับก็เหมือนกันครับเหมือนกับ SK 135เลยนะครับตัวนี้ นะครับนี่นะครับวิทยุครับ แต่ผมชอบวิทยุเดิมมันนะครับมันดังดีนะครับ วิทยุติดใหม่ไม่ค่อยดังมันไม่ค่อยทุ้มนะครับ เพราะมันเป็นสเตอริโอ วิทยุใช้ได้นะครับ ระบบต่างๆนะ แต่ครับ ใช้ได้ครับ ตัวนี้นะครับไม่ผุนะครับผม ครับรถส่วนใหญ่นะครับมาจะผุตรงนี้เนื่องจากว่า พอข้างในรถนะครับอุ่นข้างนอกนี้เย็นนะครับมันก็จะเป็นไอน้ำนะครับตกมาตรง กระจกนะครับแล้วก็จะมาค้างตัวนี้นะครับก็จะกลายเป็น สนิมนะครับแต่ตัวนี้ไม่เป็นสนิมนะครับ ใหม่ๆนะครับรถอยู่ที่ 2,000 นะครับ 2,900 ชั่วโมงนะครับของเราเป็นไม้แท้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นฟิวนะครับผม เป็นฟิวนะครับ ฟิวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ไว้ ของนะครับเล็กๆครับ นี่นะครับ ใช้ได้นะครับตัวนี้ สวยงดงามแล้วก็จะมีสวิตช์ไฟ นะครับสวิตช์ไฟนะครับนี่ตัวนี้สวยนะครับนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองระบบให้ดูนะฮะ นะครับเดี๋ยวลองระบบให้ดูนะครับ อึ๊บ เราจะลองระบบออโต้กันนะครับ ยกครับ อาร์มครับ สวิงครับ เร็วดีครับ เมื่อกี้ครับ ไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้ใบมีดนี่มีออโต้ไหมนะครับแต่04ไม่มีออโต้อ๋อนี่มีออโต้ครับ ใบมีดนี่มีระบบออโต้ครับ แต่04ไม่มีครับ YT 04ไม่มี แต่ตัวนี้มีครับผม แต่ว่าตัวนี้เขาพัฒนาระบบตัวเดินมานะฮะ เรามาลอง โอ้โหนิ่งครับ ขี้ไม้ยางนี่แจ๋วเลยครับ อนุญาตปิดประตูนะฮะ เพื่อ จะได้ดูความสวยงามนะครับของภายใน ภายนอก โอ้แต่ถ้าเวลาเราสวิงด้วยยกด้วยนี้จะเร็วครับ โอ้โห จะเร็วขึ้นมาครับ รุ่นนี้ถือว่าบุ้งกีเร็วมากครับ ตักดินขึ้นน้ำเนี่ยแรมแล้วเนี่ย กีนี้ฮุบเร็วครับ คีบ นะครับเหมาะสำหรับงานคีบไม้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองระบบกระต่ายกันครับ เอาครับ ได้ครับ เอาครับ ได้ครับ ได้ครับ เอาครับ ได้ครับ โอ้เร็วเหมือนกันนะครับเนี่ย ขับไปขับมาไม่ช้านะครับ ยิ่งขับยิ่งมันนะครับรถเล็กๆเนี่ย มันมองเห็นหมดนะฮะ
เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้เล็กๆอย่างนี้ยิ่งขับยิ่งมันนะครับ เพราะว่ามันมองเห็นหมดนะครับ
โอเค นะคะ เดี๋ยวเรา โอเค นะคะ เดี๋ยว ก็อย่างที่บอกนะคะกำลังมองหาเจ้าของอยู่นะคะสำหรับคันนี้นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ
ครับผม
ก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0858400788 นะคะ และ 0829193748 ค่ะยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ
ครับผมนะครับ ใช่
โทรมาสอบถามรายละเอียดได้เลย
ใช่ ใช่ครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าเรามีเฉพาะแต่คันนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็จะทยอยนะฮะนี่
นะคะ มีอีกหลายคันเลย
ยังมีหลายคันครับเดี๋ยวเราจะทยอยรีวิวเรามีทั้งเทนน้อยนะครับ
ค่ะ
YT07 นะครับวันนี้เอา YT06 ก่อนนะครับตัวนี้สินค้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรารีวิวเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะต่อกันไปด้วยที่เหลือนะเดี๋ยวเราจะรีวิวรถเล็กรถใหญ่
เราจะทยอยลงนะคะทีละคัน
เขาเรียกอะไร ทยอยลงแล้วก็ ทยอยลง นะครับทีละคันนะครับ
ค่ะ
เราก็จะสลับหมุนเปลี่ยนกันไปนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
รีวิวรถมาใหม่มั่งลงซ่อมมั่งนะครับรีวิวรถ นำส่งมั่ง
รีวิวสินค้าบ้างเนาะ
ครับผม
ค่ะ
นะครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะฮะที่กำลัง
มองหารถขุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนาด 70 เนาะ 120 เราก็มีนะคะ 200 เดี๋ยวจะเข้าประมาณสิ้นเดือนนี้นะคะเพราะว่าที่มีอยู่ตอนนี้ติดจองหมดแล้วนะคะ
ครับผม ครับผม
โอเค
เดี๋ยว
อะไร
ยังบอยติดตามมาแล้ว
<laughs> ติดจองหมดแล้วนะคะ
ครับผม
นะคะ ก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่กับเรา2คนคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เรา2คนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
เอาจุดพูดเลยป่ะ
จุดพุทเลย
บ้านในเตรียมตัวสำหรับเราสองคนวันนี้นะครับน้อง
เอิร์ธค่ะ
แล้วก็น้อง
โจค่ะ
ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ